อ้าวเครื่องบิน stealth เจอฮอ stealth ว่ะ
ไฮ
<laughs> โอ้โหสีแจ่มน่ายิงมาก ปีกแม่งกระพริบด้วยเว้ยเห็นไหม
เห็นแล้ว
ทำไมปีกมันกระพริบได้ด้วยวะ โดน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 โอ้ยถึกเหมือนกันนี่ว่า อืม เปกันเต็มที่จ้ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หลายนัดแล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้รู้สึกไม่น่าใช่แล้วแหละ <laughs> ไปไหมไม่น่าใช่แล้ว
เออ
อะไรเจอใครอ่ะ
เออ
<laughs> ปะปะปะ อ๋อไอตัวนี้ก็ตัวเดิมไงไอเวลพันน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปก็ได้ไปก็ได้
นั่นไง โอ้โหเจอของจริง อื้อเจอของจริง
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
<laughs> โอ้ยโอ้ยกระตกกระตกโอ้โห
โอ้ย
อุ้ยหมดกัน
แปดพันจ้า
ไม่ดูเวลมันหน่อยแล้ว
เจอของจริงว่ะ
<laughs>
นี่ไงเครื่องบิน stealth ไหมล่ะ
โอ้โห stealth มากโอ้
เซลไม่ไหวแล้ว
เต็ม map เลย
Con una pasión, con una pasión tan...
สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม Zenzozay นะฮะในเครื่องบินอาปาเช่นะฮะเรามีนักบินผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะครับ นี่ซีริ
สวัสดีครับ
นาเกลือ ไม่ไม่ใช่นักบินผู้ช่วยหรอกก็จริงๆเป็นมือปืนไหนลองยิงดิ อ๋อเป็นไงล่ะเป็นไงนี้เราก็
จะยิงคนเดียว
จะมาตามล่าฮอ stealth ดูนะอยากรู้ว่าฮอลำนี้นี่จะสามารถโค่นฮอ stealth หรือว่าฮอ Akula ได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฮะฮะอะไรอะไร
เจอมาข้างหลัง
ไหนไหนไหนเฮ้ย
หลัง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 
หาตั้งนานไม่เจอได้ยิงสู้เลยงี้
เดี๋ยวนะ
ยิงนี้อืม เฮ้ย ชิบหายละชิบหายละโอ๊ยโอ๊ย ซีรียิงสู้หน่อยดิเออนั่นแหละนั่นแหละโดนแล้วโดนแล้ว เรียบร้อยว่ะ โห
อะไรอะไรหลบอุ้ย <laughs> บินไม่หลบเลย
เฮ้ย akula ยังไม่ตกอีกเหรอวะ
เฮ้ย
เอ้ยที่ลงไปนึกว่าตกแล้วน่ะ อ้าวซีรีเก็บเรียบครับแสแสดงว่าตกเหมือนกันใช่ไหม
ตกตกแล้ว
ตกพี่เซน
ตกแล้วเอ้ยอ่าฮอเรายังลงสวยงาม <laughs> โอ้ย นึกว่าลงสวย มาเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าระหว่างฮอ Hunter กับฮอ Akula อันไหนมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงอันไหนจะน่าใช้กว่ากันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดู พร้อมๆกันเลยไงวันนี้เรามาขาย Akula เพราะฉะนั้นเราต้องให้ดูก่อนดีกว่าว่าฮอ Akula นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับนี่อย่างแรกเลยปืนกลคู่แต่ว่าปืนกลคู่เนี่ยมันเป็นปืนกลจริงๆนะมันไม่ใช่ปืนระเบิดนะฮะแล้วก็ข้อดีของมันก็ยิงได้ไกลกว่าลำนู้นแต่ว่ามันยิงเบากว่าเยอะเลยนะเพราะมันเป็นแค่ปืนกลไอ้นั่นมันปืนระเบิดนะนี่เป็น missile missile ยิงรัวเหมือนกัน
รัวแต่ว่าเลือกได้สองอย่างระหว่างบาร์ barrage กับอ่า homing launcher เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งพี่ไม่เหมือน Hunter ตรงที่ Hunter มันกดเปลี่ยนได้เป็น barrage หรือว่าจะเป็น homing ไงแต่นี่แบบถ้าติด homing ก็ homing เลยถ้าเป็น barrage ก็ barrage ไปเลยครับ
เฮ้ยลืมแนะนำเลยนี่วันนี้เรามีนักบินสโนนิวนะสโนนิวแอปเปนตุสนี่
ไม่ได้เป็น
อันนี้ก็เป็นนักบินของเราที่เหลือรอดชีวิตอยู่นะทำไมคลิปนี้ อาร์ม สี่หนึ่งแปด หายไปไหน เดี๋ยวเราจะเฉลยกันในคลิปหน้าแล้วกันนะ แล้วก็ฮอลำนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะติด flare ได้หรือว่า chaff นะที่เอาไว้สำหรับล่อให้ missile ไปทางอื่นนะ มันจะติดไม่ได้ แต่ว่าฮอ Hunter เนี่ยจะสามารถติดได้ เพราะฉะนั้นยิง missile เยอะๆฮอลำนู้นโกงกว่าไหมอ่ะมันก็โกงกว่าในส่วนนี้ แต่ฮอลำนี้ข้อดีของมันอีกอย่างคือมันสามารถเปิดโหมด stealth ได้นะ เมื่อมันเปิดโหมด stealth คนก็คงสงสัยกันนะครับว่ามันอยู่ในที่ไหนของแผนที่นะครับ มันจะหายไปเลยนะจากในแผนที่
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่าอ่าโชว์โชว์โชว์ไอ้นี่
ไม่เห็นแล้วนะ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้โอมนี่มาเป็นตัวประกอบ เฉยๆนะ
มันยืนประกอบฉาก
อืมมาให้ต่อยหน้าเล่น
อันนี้บินมาห่างๆแล้วบินห่างๆแล้วเห็นไหมในแผนที่เทียบในแผนที่เลย
อ่า ใช่ ตอนนี้ในแผนที่จะไม่เห็นละ อ่ะ ไหนเปิดสิ ใครสงสัยนะว่าเปิดปิดนี่คืออะไรนะครับ
จริงๆ
ก็คือเปิดอาวุธกับปิดอาวุธ ถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดอาวุธเขาก็พร้อมยิง พร้อมที่จะยิงได้เรื่อยๆเลย แต่ถ้าปิดอาวุธนี่ก็หมายความว่าเปิดเข้าโหมด stealth อ่า นี่
stealth ได้คือบินไม่ได้ พี่เซนจะบอกอย่างหนึ่งนะพี่เครื่องบินลำนี้มีปีกด้วยไว้กระพือ
ว่า ไหน
เอาไว้กดเล่นเวลาว่าง
เฮ้อ เหมือนเหงาอะ เอาอะไรยิงปีกมันสักทีไหม ไม่เอายิงคนขับมันแทนดีกว่าเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใช้รีวิว
อืม ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถนั่งไปได้ทั้งหมด สี่ คนนะ ในขณะที่ฮอ Hunter สามารถนั่งได้แค่ สอง คน สงสัยไหมว่าทำไมมันถึงนั่งนั่งได้ถึง สี่ คนนะครับ คนที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนขับแล้ว คนที่สองเนี่ยควบคุมปืนกล
โอมขึ้นเป็นคนนี่โอม
แล้วดูอีกสองคนหลังมันทำอะไรได้ มันมีประโยชน์เหมือนกันนะ แต่ประโยชน์ของมันค่อนข้างจะน้อยนะ โคตรน้อยเลยดีกว่า อ่า E E E ติดแล้วติดแล้ว
ติด ยังพี่
เฮ้ย พี่ติดปืนว่ะ อ๋อ ไม่ใช่ปืนนะ
กด
เออ นี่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  มันสามารถกดเปลี่ยนเป็นโหมดไอ้นี่ได้ เขาเรียกว่าไอ้โหมดตรวจจับความร้อนนะ thermal นะดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหนยังไงเอ้ย
thermal
ขับดีๆดิ เฮ้ย มองไม่เห็น
ตดตดตด
อืมนี่
จอดดีกว่า
ตรวจจับได้ว่ามีใครอยู่ตรงไหน เราก็สามารถรายงานคนขับได้เลย อันนี้ก็เป็นอินฟราเรดนะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดโหมดไหน นี่มองเห็นในตอนกลางคืน เราก็สามารถรายงานได้ ก็ถือว่าเป็นหูตาไป มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก เอาเวลาไปแบบไปนั่งยิงอย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่านะ
ถ้ามีเกินสามคนจริงๆแนะนำว่าฮอลลำนี้คนเดียวดีกว่า
อ่าฮะ หรือไม่คนด้านหลังก็อาจจะเป็นคนที่เอาไว้สำหรับกระโดดร่มไปตุ๋ยเขาทีเดียวเลยอะไรประมาณเนี้ย
อะไรอะไรเทือกๆนั้นนะ
อืม น่าจะประมาณนั้นน่าจะโอเคกว่านะ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องความถึกนะฮะ เชื่อว่าสองลำนี้เนี่ยความถึกน่าจะเท่าๆกันเลยนะ เดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก โอเค ระเบิดในลูกที่สามนะ มา ลำนี้ แหม ไม่อยากยิงลูกรักตัวเองเลย ต้องเสียพันหนึ่ง เสียได้ตังค์ ลูกที่สองเฮ้ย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 มันสู้มันสู้
เริ่มเริ่มเปิด
ลูกที่สามโอเค
เรียบร้อย
สรุปสองลำนี้เท่ากันนะกันระเบิดได้ทั้งหมดสองลูกระเบิดในลูกที่สามเหมือนกันต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาสองลำมาบินยิงกันแบบจะๆต่อหน้าหน้าเลยนะซึ่งซึ่งหน้าเลยเดี๋ยวดูว่าลำไหนจะสามารถใช้งานได้ดีกว่ากันนะ
แบบ
เดี๋ยวเรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่าแต่ว่าให้ Akula ไปอยู่สุดรันเวย์อีกฝั่งหนึ่งเอ้ย stealth มาก็ได้น่าจะตื่นเต้นดี
หมอกลงด้วย
มีมงมีหมอกเออโอ้โหนี่ลองใช้
เออ เออ
โหนิ่ง
มันเต็มประสิทธิภาพ
พูดเองนะพูดเองนะ
เข้าปืน
อ่ะซิริจัดเต็มนะรอบนี้อย่าแพ้เขานะ
ได้เลย ผมหมอกบัง
พร้อมไหม
พร้อม
โอเคไปลุย
พี่อยู่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยหืม จากไหนวะ เจอละเจอละเจอละข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะคือแบบมันไม่เห็นระยะไม่รู้เลยอ่ะเวลาที่เราสู้กันจริงๆเนี่ยไอ้
ไม่เห็นเลยอ่ะ
flare แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> ช่วยน้อยมาก เออเพราะเขายิงได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะเพราะฉะนั้น Akula ก็ถือว่าได้เปรียบ
จอดเท่าๆกันเลยไหมใครถึงเม็ดแบงค์กลางก่อนชนะ
ได้เอางั้นก็ได้พร้อมนะหนึ่ง
พร้อมครับ
สองสามไป เฮ้ยขึ้นก่อนนี่หว่า เหมือนตามไม่ทันเลยเว้ย
เอ๊ะหรือมันบัฟมาวะตอนแรกมันตามทันนะมันขับ
โอ้โห โอ้โหทิ้งห่างไปเรื่อยๆเลยอะ คือจะว่าลำนู้นออกตัวไวกว่าอย่างเดียวก็ไม่ใช่อ่ะคือแบบมันเวลาที่มันบินเข้ามาแล้วทำความเร็วเท่าๆกันแล้วลำนู้นนี่พุ่งปี๊ดหายไปแล้วอ่ะ
อืม
เออสรุปก็
เหมือนมัน เหมือนมันบัฟมาตอนแรกมันจะไม่ไวเท่านี้นะ
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อือฮึ สรุปก็คือ Akula ก็ไวกว่าด้วย ข้อเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Akula กับอาปาเช่นะน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองเอา Akula ไปป่วนเมืองดูไปกวนคนในเซิร์ฟเวอร์ดูนะว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่าผู้เล่นเขาจะรู้ตัวกันไหมเฮ้ยเฮ้ยคนจีนแม่งมีมีกองกำลังเสริมด้วยเว้ย เจ็ดหกเจ็ดหกแม่งมีมือยิงว่ะ
มีเซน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 
เอาฮอออกมาเร็ว
ไปไปไปช่วย
จะไปยิงมัน
ออกมาแล้ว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 ออกมาแล้ว
เร็วไป
เร็ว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 
มาแล้วฮอ stealth พี่ต้องเล่นเงียบๆนะจุ๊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 
เออเออเออ เฮ้อเกี่ยวไหมนั่นไงเต็มหน้ากูเลย
ครับ
เงียบมากไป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 
เขาถังเลยไหม
นี่อยู่ขึ้นไป
ขึ้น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 
เขาถังเลยไหม
ไหนวะ
ขึ้นเร็ว
นั่งไงนั่งไงนั่งไง
อ่ะโอเคซิริเป็นคนปืนใช่ไหมอ่ะโอมเร็วโอมโอม โอเค stealth ละ
อยู่สุดรันเวย์
stealth ละเรามันเรามันเรามัน
stealth ละ stealth
แอบแอบแอบ stealth แอบ stealth
โอ้โคตรสูงเลยพี่เดน
มัน
อย่าไปบอก
สีขาวชาติคนจีนอ่ะ
บินสูงด้วยหรอปะ
อย่าไปบอกมันจะ
นู่นบนหัวเลย
เจอละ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 ควันแดงๆควันแดงๆเจอละ
ไหนวะพี่เซนไม่เลยเชีย
มันบินไปนู่นแล้วมันบินไปนู่นแล้วมันอยู่ชั้นบนสุดเลยมั้งพี่ ใช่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลัง กำลังตาม
นู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วยิงอยู่ มันมี Scratcher พี่
เฮ้ยเจอละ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 
เดี๋ยวปืนปืนไม่ได้ปืนไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ
พี่ให้มันเข้าระยะก่อนนะถ้าพี่เปิด stealth ก่อนมันหันมายิง
อ่ารู้ละรู้ละเดี๋ยวพี่จะค่อยๆเข้าไป
โอ้ยปืนปืน
โอ้โหโอ้โห
เอาแล้ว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 
เนี่ยปล่อยปล่อยแฟร์เนี่ย
อ้าวโดดล้ม
อ้าว
โดดลม
โดดโดดล่มหนี
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลย
เรียบร้อยตาย
โถน่าสงสารว่ะไป stealth หนี
มีสีเหลืองอยู่ด้านบน
สีเหลืองเหรอด้านบนมากไหม
สีเหลืองใช่ขับไปไม่ไม่ไกลพี่ประมาณประมาณโลกว่า
เอาในเมืองก่อนไหม โอเคโอเคได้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 
สีเหลืองเอาเลยเอาเลย
เอาละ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 สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองนะ
เอาสีเหลืองก่อนเอาสีเหลืองก่อน
เอาสีเหลืองสีเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นปืน้
เอ ยมาแล้วมาแล้ว
ปืนปืนปืนไม่เปิดปืนไม่เปิด
ยิงแม่ง
Surprise motherfucker
ตายไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่เซน
เพลินไปหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุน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  อืม
เอาเอามันขับมาจะยิงพี่เลยนะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงอวสานอวสานเหลืองอืมมันรอด ยิงซ้ำยิงปืนกลซ้ำ
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันดีฟหนี นี่ไงนี่โดนโดนสิ
ทำไมไม่ทำไมไม่ระเบิด
กว่าจะโดนเนาะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูมันหลบดูมันหลบ
โคตรจุกโคตรจุก
พอเราเป็นไดไอแล้วเนี่ย โดนไหมเรียบร้อยตัวแตก
เออเอาเอาเติร์ต่อพี่เดี๋ยวผมดึงเข้า hangar ต่อ
อ่าอ่าได้ได้ดึงเลยดึงเลยเฮ้ยเฮ้ยข้างข้างใกล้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 มันมีหัวหัวหัวแดงมาหัวแดง
ก็ใช่ไงเขากูเติร์กอะ
เอาต่อเลยเอาต่อเลย
ต่อก่อนแล้วค่อยเลือก
โอเค
พี่สเตลวันน่าจะมันยิงพี่
stealth ละ stealth ละโอ
เครื่องยนต์ใกล้ดับค่อยค่อยบอกนะพี่เดี๋ยวเจอมา
้ยเครื่องใกล้ดับ
ได้ไหมได้ไหม
มีค้างหัวด้วย
ขับยากเหมือนกันนะเนี่ยฮอลำนี้เนี่ย
ไม่ผมตั้งเกียร์ไว้หลบ อาร์ พี จี ไง
อืม
ผมเลยเอาเป็นเลส
แต่ปืนอ่ะมึนมาก
ยิงเลยยิงเลยเห็นไหมเห็นมันไหมเห็นมันไหม
ด้าน
มันล็อกเป้าแต่ตำรวจว่ะ
เดี๋ยวเลย ยิงแล้ว
โอเคโอ้โหซีรีเก็บโคตรโหด
พี่เซนมีฮอกำลังบินไปหาพี่พี่
อ่ะ
จากทิศใต้
ฮอตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ฮอตำรวจจากทิศใต้
อ่ะดึงเข้าดึงเข้าบังเกอร์ก่อนเลยงั้นเอ้ยดึงเข้า hangar ก่อน กลับไปซ่อมฮอ
ผมว่านี่
โอเค สรุปนี้เรา stealth มาได้อะไรบ้างวะเนี่ย
ได้คิวไงพี่
อืม
มาเป็นพลปืนไหมเดี๋ยวผมยิงให้
เออเออเออให้ให้ให้ นิวบินก็ได้
ไม่กำลังไป
มาเดี๋ยวพี่เป็นพลปืนให้เองดูแผนที่ให้หน่อยเอาใครหน้าสอย
โอมมารับหน่อยดิโอม
เฮ้ยเฮ้ยสองคนเนี่ยสองคนเนี่ย
ใกล้เนี่ยเนี่ย
กำลังไปไกล
ใกล้ๆเลย
เห็นแล้วละเห็นแล้วละ
ไกลเกิน
สีขาวสีขาวเนี่ยสีขาวอยู่นี่
เออเจอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าไอ้ปืนกลกดไงอ่ะ
กดอีกดอี
อ้าวตายซะละ <laughs> เฮ้ยนี่มันไอ้สองตัวที่เราสอยมาตอนแรกที่มันขับฮอนี่
เรียบร้อยหนึ่ง ใช่
<laughs> มันโดนจุดที่สามแล้วนะเนี่ย
สีม่วงคนไทยไหมพี่
ฮะสีม่วงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไปถล่มสีม่วง
เนี่ย
สีม่วงอยู่ในสีม่วงมันอยู่ข้างในนี้พี่
ไอ เนี่ยสีขาวที่อยู่ใกล้ผมเนี่ย
อ่าอ่าถล่มสีม่วงไป อยู่วะ เดี๋ยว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 มึนมึน เฮ้ยมีมีฮออ๋อพวกเรา
มันมีรถแบทแมน
รถแบทแมนเหรอ ยิงโคตรยากบอกเลย โดนเต็มเต็มอือหือไอ้ไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> โคตรสวยเลยไอ้คู่หูคู่นี้เนี่ย นี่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 ซ้าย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  เอออีกขับรถด้วย บันเทิงล่ะ เดี๋ยวทำไมพี่ยิงไม่ได้วะ โดนไหม อ้าวอ้าวอ้าวรถจอดรถจอดแล้วนะรถมันจอดแล้ว
มันขึ้นรถไงพี่
อืมอ่ะสอย อือหือยังหลบได้ นี่ไงล่ะเข้าให้โดนเข้าให้ มีมีมิสไซล์แรงมา
ไม่เป็นไรพี่
โอเค
หลบเป็นหลบเป็น
อ่าอ่าอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายไอตัวนู้นมันรู้ตัวใช่ไหมมันไหวตัวเราก็
เฮ้ยตรงนี้สามตรงนี้สามตัวเลยอ่ะ
มันไหวตัวเราก็ไม่ยิงมัน อ้าวเรียบร้อยแหกไป
ตรงนี้มีคนหัวแดงด้วย
ไหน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 ตรงไหนน่ายิง
นี่ตรงนี้ผมอยู่อ่ะไอ้แก๊งแก๊งที่พี่ยิงตามหัวไม่ออกอ่ะ
ไอ้ตรงสามคนไอ้ตรงที่มันรู้ตัวไง
พี่ว่าไอหัวแดงอะน่ากลัว
มันเอาอะไรมา
มัน เอ เอฟ เค อยู่เนี้ยยิงเลยไหม
โอ้โหอย่าอย่าไปเล่นมันแรงเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ไอ้ที่ยืน
report ไป
เอ เอฟ เค อยู่นะ
เออ report ไป อย่าไปเล่นมัน
ไปก็ได้ <laughs> เฮ้ยข้างบนข้างบนข้าง
ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนข้างบนเยอะ
ข้างบนบวกกันอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะข้างบนบวกกันเยอะมากเลย ไปข้างบนดีกว่า ข้างบนเราจะไปเล่นข้างบนนี่มีสีเหลืองด้วยโจทย์เก่าของเรา
หากูให้เจอเหอะไป
แม่งจะล้างแค้นเหรอ
<laughs> เดี๋ยว โอ้โหเต็มเต็ม อ่ะ ตรงนี้ passive แล้วไปไปล่อไอ้ม่วงกัน เดี๋ยวลอง
ไอ้โม่งอยู่ไหนมันบินสูงไหม
อ่ะ เออนี่ไงลองเอาไปบวกกับเจ็ตเลยดีกว่าน่าจะรู้เรื่อง
โอเคปะโบน
มันหาผมไม่เจอถ้าผมบินสูงอะ
อือหือ เดี๋ยวลองดูว่า Akula จะเอาไปตบเจ็ตได้ไหม ประเด็นนี้
ตบได้นะถ้ามันไม่เห็นนะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ต้องตบให้ดูกันแบบจะๆเต็มเต็มตาไปเลยนะ
ยูเบเลนชา
เนี่ยแหละถือว่าโคตรเลียว หืมควงซะ โหโอ้โหควงใหญ่นี่ อ้าวโดนแล้วว่ะ เอาละ
โดดลง
stealth stealth อ่ะโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว อ่ะเดี๋ยวพี่สอยต่อให้เอง โคตรโหดโคตรโหด
เรียบร้อย
<laughs> ไฮด้ายังโดนตบ เออ ฮะพลาดอีกตัวหนึ่งละ อือลาโลก
โอมหลังโอม
ตรงนี้ตรงนี้
มีคนเอาแป๊บนึงแป๊บนึงไปยิงเครื่องบิน
ตรงนี้ ตรงนี้
stealth แบบมีคนเอาเครื่องบิน stealth ขึ้น
อ้าว เครื่องบิน stealth เจอฮอ stealth ว่ะ
ไฮ
อ่าฮ่าฮ่าโอ้โห สีแจ่มน่ายิงมาก ปีกแม่งกระพริบด้วยเว้ย เห็นไหม
เห็นแล้ว
ทำไมปีกมันกระพริบได้ด้วยวะ โดน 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 อ๋อ ไอตัวนี้ก็ตัวเดิมไง ไอเวลพันน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปก็ได้ไปก็ได้
นั่นไง โอ้โหเจอของจริง อื้อเจอของจริง
ไปก็ได้
<laughs> โอ้ยโอ้ยกระตกกระตก
ไปก็ได้ไปก็ได้
โอ้โห stealth มาก กู
stealth ไม่ไหวแล้ว
เต็ม map เลย
เหี้ย
<laughs> อ่าไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น ไปยิงไอ้นู่นแทน
ไปไหน
อ่าออกไปแล้ว
ไปไหน
เออ สงสัยเกมแหลกอยู่ไม่ได้ คอมตัวเองพังมาแล้ว
สัตว์
นี่นี่นี่มันมันยังไม่ตาย มันอยู่ตรงนี้ ด้านล่าง ด้านล่าง
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมพัดเฉียว
เอาไปพัดปั่นมันตายแล้วเหรอ
ใช่มันตายแล้ว
เวรกรรม
โอ้ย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 เจ็ดขึ้น
ไหน
เจ็ดขึ้นเจ็ดขึ้นข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย เอายิงทันไหมเนี่ย
ยิงให้ทัน
เอา
ผมว่าไม่ทันแล้วแหละ
หมดกัน มาแบบ
ยิงยังหงกลับยังมา
<laughs> นี่
เนี่ยมันจะพี่แล้วปึ๊บเลย
ทำไม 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 มีอะไร เออนี่ต้องถอยหนีโห
เยเก้โคตรใหญ่อะ
เดี๋ยวเราจะให้นักบินเป็นคนสรุปแล้วกันว่าข้อดีข้อเสียของมันเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ระหว่างสองลำนี้นะครับ Hunter กับ akula
เราจะมาเทียบลำนี้ก่อนนะลำนี้เก่าแล้วคือลำนี้มันเหมาะสำหรับบูอะเนื่องจาก อาร์ พี จี ยิงต่อเนื่อง barrage ก็มีแล้ว co-pilot จะได้ยิงปืนกลเป็นหัวระเบิดนะมันซึ่งได้เปรียบมากเลยถ้าเกิดสู้กันระยะใกล้ฮอด้วยกันเองนี่ก็จะเสียเปรียบง่ายๆคือ Hunter เหมาะไว้บูนะส่วน Akula Akula มันดียังไง Akula คือหนึ่งเลยเปิด
อืม
stealth สองเลยรู้ตัวยากอีกอย่างยิงแล้วเราก็หนีได้เลยเหมาะสำหรับเอาไว้ลอบเร้นนั่นเองพูดง่ายๆเตอร์เปรียบเหมือนเป็นทหารนะส่วนไอเนี้ยเหมือน
อืม
assassin นะเอาไว้ลอบฆ่าอะไรอย่างนี้
<laughs>
คือเราจะเอาไปใช้ด้านไหนก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ส่วนใหญ่ผมชอบขับ Akula มากกว่าหนึ่งเลยมันไปได้สี่คนส่วน Hunter มันไปแค่สองคนแล้วก็ขอฝากอะไรอย่างนึงตอนนี้ Snow F ศูนย์ Channel แล้วนะเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันนะจบๆ
ใครที่ดูอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะ channel ของ Snowdeal แอปเป็นตุ๊ดนะ
Absolute
อืม
ครับ
นี่ฮะฝากไว้ด้วย
ครับ
ฝากด้วย yeah
ก็ใครที่ผ่านมาดูช่องของเรานะฮะ
นั่นแหละ
อย่าลืมแวะไปดูช่องของ Snow New ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ทุกคนนะฮะก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว อีกแล้วรอบนี้กูเปิด passive ไม่ทันด้วยเต็มหน้าเลย